รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนรับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติ เรายังอยู่ในการแข่งขันระหว่างทีมปราจีนบุรีและยโสธรซึ่งเกมกำลังเป็นไปอย่างดุเดือด โดยที่เทรนเนอร์เทพโพงามกำลังทำคะแนนไล่ตามมาติดๆต้องถือว่าคู่นี้คะแนนคู่คี่สูสีกันมากเลยทีเดียว ปราจีนบุรีจะสามารถพลิกเกมขึ้นมานำได้หรือไม่ มาลุ้นกัน
และเกมเป็นของปราจีนบุรีครับเทรนเนอร์
ครับผม ไม่ทราบว่าไม่ คุณเฉลิมศักดิ์ดีกว่าเพราะว่ากำลังเขาปะทะดีฮะ
มาเลยมาซ้ำอีกทีนะมา
ซ้ำอีกที
โอ้โหมาแล้ว
คนนี้เขาชอบเบิ้ลฮะชอบเบิ้ล
โอเค
ดีฮะยโสธรครับส่งใครมาดีครับ
เขาส่งตัวใหญ่ที่สุดมา
ใช่
ฮะ
หนูตัวเล็กที่สุดหนูขอเลย
นั่นไงล่ะโอ้โห
อยากจะล้มยักษ์ด้วยตัวเองนะฮะ
เอาละฮะสิ่งที่จะเกิดขึ้นตอนนี้ปราจีนอาจจะตีเสมอเป็น
ครับ
3-3 หรือยโสธรจะขึ้นนำไปเป็น 4-2 เทรนเนอร์บัญชาการรบออกหน้าเองแบบนี้เลยนะฮะ
ครับ
กรรมการ
ประจำที่ครับ
ขนาดก็สู้เราไม่ได้อยู่แล้ว
วันนี้เอ็มจะเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์
นี
นั่นไงล่ะ
นี
่
แต่เมื่อกี้ผมมีชามมานะ
่
ทำอะไร
ภาชนะ
ฮะ
อย่าเล่นบ่อยเถอะถูกเลย
นี่ เป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นี่ไม่ใช่ยักษ์ธรรมดานะฮะ
ครับ ยักษ์อะไรครับ
นี่ชื่อว่ายักษ์
ระวังมันดิ้นด้วยนะฮะ
มา
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ว่าไง ไม่ใช้อยู่แล้วครับผม
ใช้ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช้นะครับ
นี่
เอาละฮะตัวช่วย
ว่ากันด้วยมือ
ตัว
คุณมี
เปล่านะฮะ
เตรียม
ทีมละ4ตัวช่วยนะฮะใช้ได้ถึง9แต้มเท่านั้น
รอสัญญาณ
มาฮะเทรนเนอร์ยโสธรออกหน้าเองแบบนี้
ไป
โอ้โห เหมือนเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุงครับคุณผู้ชม เหมือนเอากุ้งฝอยไปชนกับปลากระโห้ว่านไปนั่น เอาไม่อยู่จริงๆครับสำหรับคุณเฉลิมศักดิ์คนนี้ หลังจากปราบจ่าเอกสุทธิชัยลงได้ ก็มาเชือดดาวเด่นของยโสธรอย่างเทรนเนอร์เอ็มบุษราคำไปอีกคนทำให้ตอนนี้แต้มของทั้งสองทีมมาเท่ากันแล้วครับ แบบนี้กำลังใจของปราจีนบุรีก็มาเพียบละจ้า
โอ้
บอกแล
โอ้โห้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมโอเค
ว บอกแล้วบอกแล้ว
เอาละตอนนี้
บอกแล้ว
โอ้โห
ย้ำบ่อยนะถ้าตายขึ้นมาจริงนะก็ช่วยนะ แช่งฉันนะเนี่ย
ตอนนี้ทั้งสองจังหวัดบอกแล้วฮะนี่คือการเจอกันของทีมที่แข็งแกร่งทั้งสองทีมฮะแต้มจึงต้องเป็นแบบนี้เสมอกัน3-3
ครับผม
คะแน
โอ้โหนะฮะบอกแล้วนะ
น
ทีมที่ผ่านมารอบนี้บอกแล้วว่าไม่ง่ายนะที่จะชนะกันด้วยแต้มขาดนะฮะ
ก็อย่างที่บอกฟอร์มการเล่นเนี่ยปราจีนก็ชนะมาด้วยคะแนน10-4 ยโสธร10-5 ผลการเล่นฝีไม้ลายมือพอๆกัน
ใช่ครับ
ไม่แน่ปราจีนยโสเราอาจจะได้เห็นแต้ม9-9 นะ
ครับผม
และเกมเป็นของปราจีนบุรีครับ
ถูกต้องครับผม ก็ ผม เอาชาญยุทธครับผม
ชาญยุทธมาเลยฮะโอ้โห
เป็นรองแม่ทัพของผมเอง
นี่แหละฮะที่ตัดหางจิ้งจอกแห่งวงการเป่ายิงฉุบมาเมื่อกี้
ครับผมมาดูฝั่งยโสธรว่าจะส่งใครออกมาแก้เกม
เอ็มจะส่งคนที่หน้านิ่งที่สุด
ครับผม
เราจะเดาใจเขาไม่ออกเอาคุณยุทธนาค่ะ
มาฮะท่านยุทธนา เกมนี้กำลังใจเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ เอาละฮะ
เอ๊ะเมื่อกี้แพ้ไปทีแล้วเนี่ยเหรอ
ชนะฮะชนะ
ชนะฮะ
ทั้งสองคนนี้ต่างก็ลงสนามมากันคนละครั้งครับคุณผู้ชมและก็สามารถเก็บแต้มให้กับทีมได้ทั้งคู่แม่เรียกได้ว่าศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันเลยทีเดียวแต่งานนี้จะต้องมีคนแพ้หนึ่งคนอย่างแน่นอนว่าแต่จะเป็นใครนะเนี่ยโอ้ยเสียว
ตัวลูกพี่ฮะ
โอ้โหท่านสวยุทธนานี่เรียกว่าเป็นตัวลูกพี่มาเลยนะ
ใช่ครับ
เอาละฮะ เพราะฉะนั้นใครจะขึ้นนำเป็น4คะแนนก่อนกรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ต้องครับผม
ใช้ไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ใช้นะครับผู้แข่งขันเตรียม
เสมอกันที่3-3 คะแนนครับปราจีนกับยะโส
รอสัญญาณ
แต้มที่4จะเป็นของทีมไหน
ไป
เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีครับที่ต้องจับจ้องกันให้ดีๆเพราะว่าผู้ชนะในแต้มนี้จะเป็นฝ่ายได้ขึ้นนำคู่แข่งไปก่อนนั่นเองแม่ซึ่งอาจจะเป็นครั้งแรกของปราจีนบุรีก็ได้หรือว่าการกลับมามีคะแนนนำอีกครั้งของยโสธรโอ้โหงานนี้อยากรู้ช่วงหน้าห้ามพลาด
ชาญยุทธนี่นะฮะ
ที่บ้านปลูกที่ขาย
ครับ
5คนจากยโสธรในชาญยุทธจะกลายไป2ศพแล้วนะ เอาละฮะมาดูว่ายโสธรจะส่งใครมา
จัดการเรื่องนี้ยังไงดีครับยโสธร
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน กลับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติครับแม่ในช่วงที่แล้ว ความหวังของเทรนเนอร์เอ็มที่จะล้มยักษ์อย่างคุณเฉลิมศักดิ์ต้องพังทลายลงไป เป็นผลให้ปราจีนบุรีตามตีเสมอได้อีกครั้ง คราวนี้ยโสธรต้องมาวัดใจกันแล้วครับว่าจะสามารถชิงคะแนนกลับมาเป็นผู้นำได้อีกหรือไม่ หรือว่าจะโดนปราจีนบุรีขโมยตำแหน่งผู้นำไปได้อีกแม่เกมการแข่งขันจะเป็นอย่างไรไปชมกัน
เอาละฮะ เพราะฉะนั้นใครจะขึ้นนำเป็น4คะแนนก่อนกรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ต้องครับผม
ใช้ไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ใช้นะครับผู้แข่งขันเตรียม
เสมอกันที่3-3คะแนนครับปราจีนกับยะโส
รอสัญญาณ
แต้มที่4จะเป็นของทีมไหน
ไป
โอ้ โอ้มา
ไม่เป็นไร
ความนิ่งของคุณยุทธนาไม่สามารถสยบความร้อนแรงของคุณชาญยุทธรองแม่ทัพจากทีมปราจีนบุรีลงได้ครับแม่เป็นผลให้ปราจีนบุรีเป็นฝ่ายขึ้นนำบ้างแล้วครับดีใจด้วยนะตัวเอง
ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ชาญยุทธตัดหางจิ้งจอกของวงการเป่ายิงฉุบ
ยอด
ครับผม
ตอนนี้ล้มโตหัวหน้าฝั่งยโสธรได้อีกฮะ แต้มตอนนี้4-3คะแนน
เขามาแรงจริงๆ
นี่เป็นโอกาสขึ้นนำของทางฝั่งปลาจีนครั้งแรกเลยนะฮะ
มาแรงมาแรง เมื่อกี้ตอนประชุมกันป๋าคุยอะไรกันน่ะ
บอกแล้ว ก็สวดมนต์ภาวนานึกถึงธรรมะ
ฮะ
โปรแกรมแม่แก
ครับผม
แต่ยังเงื่อนไขยังเหมือนเดิมนะ
ว่า
ถ้าปลาจีนแพ้นะไฟไหม้บ้านนะ
เผาบ้าน ด้วยเผาบ้านแกด้วย
เราอย่าทะเลาะกันสิ
อะไรก็ไม่ย้ำจังเลย
รถความตรงแยกโพแก้วนี่เลยนะ
แต่ก็ปลอดภัย อะไรคนชนอะตายแต่ว่าหมาเนี่ยบาดเจ็บนิดหน่อย
ใช่แต่ไปตายโรงพยาบาลอีกทีหนึ่ง
ไม่ตายนะหมาตาย หมาที่ไปด้วยตาย
ยโสธรฮะเป็นไงฮะกำลังใจลูกทีมยังดีอยู่ไหมฮะ
ดีอยู่ค่ะถือซะว่าเราได้ดูว่าฝ่ายตรงข้ามเขาชอบออกอะไร
โอ้นี่ถือว่าเป็นการแพ้3
อย่าดูนาน
ครั้งติดเลยนะฮะ
อย่าดูนานเดี๋ยวก็ลืม
ฮะ
ไม่ลืมจำได้หนูจำได้หนูความจำดี
ตอนนี้ต้องบอกว่าปลาจีนเนี่ยถึงแต้มจะนำแค่แต้มเดียวแต่ก็เบรกเกมเสิร์ฟมา3ตารวดเลยนะ
ครับ ใช่ครับ
ต้องฮะ
และเกมจะเป็นของปลาจีนครับ
ถูกต้องครับผม สำหรับผมก็ ในเมื่อผมมั่นใจใครแล้วผมจะต้องแน่นอนครับต้องคนนี้อีกครับผมชาญยุทธ
มาชาญยุทธมา
ส่งอัศวินผู้เด็ดหางจิ้งจอกมา
โอ้โหนี่นะ
เป็นลูกผู้ใหญ่เกี้ยงแม่เฮินอยู่จากปราจีนบุรีนะครับผมที่บ้านปลูกพริกขาย
ชาญยุทธนี่นะฮะ
ครับ
5 คนจากยโสธรในชาญยุทธจากการไป2 ศพแล้วนะ
โอ้โห
เอาละฮะมาดูว่ายโสธรจะส่งใครมา
ศพที่3จะได้ไหม
จัดการเรื่องนี้ยังไงดีครับยโสธร
เอาคุณศักดิ์ชัยค่ะ
มาเล
พี่ศักดิ์ชัย
ย โอ้โห ทีมนี้นี่ยโสธรนี่เขามีตัวเด็ดๆเยอะเมื่อกี้จิ้งจอกวงการปังฉุบอันนี้เป็นเสือเฒ่าแห่งวงการปังฉุบ
ใช่ครับ
ฮะพยายามตั้งฉายาเรื่อย
เขาตั้งเลยแกตั้ง
ฉายาเยอะแยะเหลือเกิน
ๆมา ลองมาดูฮะว่ายโสธรจะตีตื้นมาเป็น4-4หรือว่าปราจีนจะแตะครึ่งทางเป็น
ครับ
5-3 กรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้อยู่แล้วครับผม
ใช้ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะยังค่ะ
ยังนะครับผู้แข่งขันเตรียม
จะเป็นโอกาสของยโสธรในการแก้แค้นและฝังรอยแค้นให้กับปราจีนบุรี
เอาละ
เอาละ
ผลแพ้ชนะของยกนี้สำคัญครับถ้าปราจีนบุรีชนะก็จะเป็นการแตะครึ่งทางได้ก่อนแต่ถ้ายโสธรชนะคะแนนก็จะเสมอกันแต้มจะไปอยู่ที่แดงหรือน้ำเงินกันแน่
ไป เสมอ
เสมอกันนะฮะ
โอ้ยค้อนกับค้อนนี่ชนกันดังเป้งเลยครับโอ้โหคุณศักดิ์ชัยยันเสมอคุณชาญยุทธไว้ได้ครับแบบนี้ต้องบอกว่าหนังเหนียวเคี้ยวยากจริงๆพ่อคุณ
นี่ถ้าทีมไหนเรียกตัวช่วยเสมอถือว่าชนะนี่ได้แต้มไปแล้ว
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นตัวช่วยนี้มีความหมายนะฮะตัดสินใจกันให้ดี กรรมการลองเช็คดูฮะว่ามีใครใช้ตัวช่วยหรือเปล่า
ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ต้อง
ใช้ไหมครับ
มันเขาแบบเสมอชนะน่ะไม่ต้องนะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่นะครับ
ยังไม่ใช้นะครับ
ไม่ใช่
ผู้แข่งขันเตรียม
ประจำที่ครับ
ระวังมือชนกันนะฮะอาจจะบาดเจ็บนะฮะระวังนะฮะ
เมื่อสักครู่นี้ครับเสมอกันไปแล้วครับแหมแต่การต่อสู้เพื่อชิงแต้มนี้ยังไม่จบนะฮะจะตัดสินกันที่ยกนี้หรือไม่หรือว่าจะยังเสมอกันอีกแล้วเนี่ยโอ้โห
ไป
โอ้โห เอาแล้วตอนนี้
แล้วคุณศักดิ์ชัยครับแม่ก็ไม่สามารถต้านทานคุณชาญยุทธรองแม่ทัพแห่งทีมปราจีนบุรีได้ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ถ้าจะเอาคุณชาญยุทธให้ลงแล้วก็ต้องใช้ไม้หน้าสามอย่างเดียวครับไอ้ล้อเล่นนะ
โอ้นี่เขามีท่าดูดนิ้วนะ
ครั้งหน้าถ้าคุณชาญยุทธออกมาอีกเอ็มขอใช้ตัดอาวุธคือตัดนิ้วโป้งออกไปเลยได้ไหม ตัดออกไปเลย
แล้วก็จะอะไร เอาอะไรยกล่ะตอนนี้
อมดูดนะโอ้โหต้องบอกเลยฮะว่าตอนนี้ปราจีนบุรีเนี่ยเบรกเกมเสิร์ฟ4ตารวดเลยนะครับผมแล้วผ่านครึ่งทางมาแล้วฮะ5-3 คะแนน
ปราจีนบุรีครับแบบพลิกกลับมาขึ้นนำได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งเป็นการไล่เก็บ4คะแนนรวดเลยโอ้โหพร้อมกับผ่านครึ่งทางไปได้ด้วยต่างหาก แต่สถานการณ์ยังคงไว้วางใจไม่ได้ยโสธรอาจจะมีทีเด็ดทำแต้มขึ้นไปนำอีกครั้งเกมจะเป็นอย่างไรต้องลุ้นกันในช่วงหน้า สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน กลับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติในช่วงสุดท้ายนี้ครับหลังจากที่ยโสธรต้องตกอยู่ในสถานการณ์เป็นฝ่ายไล่ตามบ้างเทรนเนอร์เอ็มบุษราคำจะสามารถแก้เกมเพื่อพาทีมกลับมาได้อย่างไรนั้นโอ้โหต้องลุ้นกันครับหรือว่าเทรนเนอร์เทพโพงามจะเร่งเครื่องทำคะแนนทิ้งห่างออกไปอีกเกมจะเป็นอย่างไรไปชมกัน
เอาละ
บอกแล้ว
ยโสธรจากขึ้นนำก่อนตอนนี้ผมว่ามีข้อสังเกตที่น่าสนใจหลายอย่าง
เกตเรื่องอะไรครับ
ฮะทั้งสองทีมมาเลยฮะประชุมแผนเตรียมแผนการรบกันใหม่ครับ
เชิญครับ
ไป
ก็เดี๋ยวพอหลังจากนี้ก็เดี๋ยวให้จานเล่นต่อก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราดูอีกแต้มหนึ่งก่อนเราค่อยใช้ไอ้ตัวช่วย ถ้าคุณชาญหยุดขึ้นมาก็เอาออกไปนะ
แต่ว่าผมอยากเจอผู้หญิงเล็กๆ
ใช่
ผมอยากเจอ
หัวใจกระดาษค่ะได้ชอบออกกระดาษ
มาผมขอ นะ
มีการขอกันนี้ด้วย
ถ้าเป็นผู้หญิงขอ
ผม
จะข่มใช่ไหม ได้ค่ะก็เดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวดูแต้มหนึ่งก่อนแล้วกันแล้วค่อยใช้ตัวช่วย
เดี๋ยวตัดสินใจได้เลย สู้ๆว่ายังไม่แพ้ยังไม่สายยังมีเวลา
ยโสยโสยโส
เอาไงเนี่ยต่อไปเนี่ย
เดี๋ยวให้ยศขึ้นเหมือนเดิม
ชาญยุทธขึ้นก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวเขาจะต้องใช้ตัวช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนตัว ถ้าอย่างนั้นถ้าเปลี่ยนตัวเขาเฉลิมศักดิ์ขึ้นก่อน
ถ้าเขาเปลี่ยนตัวเฉลิมศักดิ์ขึ้น อ๋อดูก่อนเรารู้ว่าระหว่างชาญยุทธนี่
ตอนนี้ให้นกสองคนหยุดไว้ก่อนถ้าสองคนนี้มันจะแน่นอนกว่า ถ้าเขาเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดเขาไม่เปลี่ยนก็ให้ชาญยุทธเล่นเหมือนเดิม โอเคนะ ให้เราห่างสัก3 แต้ม เขาเสียงคิดแล้ว
มันดังที่ ไม่ได้ผลหรอก
ยโสธรนี่เตรียมการจะใช้ตัวช่วยแล้วครับโดยวางแผนจะใช้ในแต้มถัดไปแต่ถ้าหากว่าทางปราจีนบุรีส่งคุณชาญยุทธมาอีกแม่ก็จะใช้ตัวช่วยเปลี่ยนตัวออกไปทันทีแม่แผนการนี้เป็นการกำจัดเซียนเพื่อชิงแต้มเลยแหละโดยเฉพาะด้วยเอาสิ แผนของปราจีนบุรีคือการส่งคุณชาญยุทธลงสนามอีกครั้งแต่ถ้าโดนเปลี่ยนตัวออกก็จะส่งมือดีอย่างคุณเฉลิมศักดิ์ขึ้นไปแทนบังเอิญเหลือเกินครับแม่ที่ไปตรงกับแผนที่ยโสธรจะใช้พอดีต้องบอกว่าเป็นการอ่านเกมของคู่แข่งได้อย่างทะลุปรุโปร่งจริงๆแบบนี้แผนของยโสธรจะถูกล้มไปหรือเปล่าโอ้โหไปชมกัน
เชิญเทรนเนอร์ครับ
ข้อสังเกตของเกมนี้นะฮะ
ครับ
ยโสธรนำอยู่3-1 และหลังจากนั้นปราจีนก็เคี่ยนมา4แต้มติดเลยขึ้นนำเป็น5-3เข้าครึ่งทางก่อนชาญยุทธทำ4แต้ม
ครับ ใช่ครับ
ให้ทีมเลยนะฮะจากสถิติเดิมชาญยุทธเนี่ยทำ5แต้มให้ทีมเมื่อชนะอุบลมา
ใช่ครับ
ในขณะที่ยโสธรตอนนี้นะฮะ ก็ยังตามอยู่ไม่มาก
ครับ
เชื่อว่าจากการเตรียมแผนครั้งนี้เขาต้องมีทีเด็ดอะไรขึ้นมาซัดกันแน่นอน และเกมเป็นของปราจีนครับอ่ะก่อนอื่นฟ้ามีอะไรจะกล่าวไหมฮะ
ผมว่าเห็นไหมมันไม่แน่นอนชีวิตมนุษย์เรานะมันกะเกณฑ์อะไรไม่ได้หรอกเห็นไหมมันเป็นเปลี่ยนไปแล้วแต่นี้ว่าผมก็จะต้องปรึกษากันว่าจะเอาใครขึ้นมาก่อนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ชาญยุทธครับผม
มาโห เอาละฮะ
คนนี้เขาเป็นเสเป็นเสแห่งกองทัพ
ชาญยุทธถ้าเกิดชนะได้อีก1แต้มเนี่ยจะแตะสถิติเดิมที่ชนะอุบลมาคือทำ5แต้มให้กับทีม
ใช่ครับผม
นะครับ
ฝั่งยโสธรนะฝั่งนั้นเริ่มได้ใจฮะผมเชื่อว่าการออกมาครั้งนี้ต้องมีแผนดีๆแน่นอนส่งใครมาดีครับ
เอาคุณลุงสุทธิชัยค่ะ
มาพี่สุทธิชัย
เอาละครับตอนนี้ ชาญยุทธทำมา4แต้มนะ
ครับ
จะเป็นแต้มที่5ของชาญยุทธและขึ้นนำเป็น6-3หรือไม่แต่เชื่อว่ายโสธรไม่ยอมแล้วนะฮะอาจจะไล่มาเป็น4-5
ครับผม
กรรมการ
ประจำที่ครับ
ตัวช่วยยังมี
เย็น
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ต้องครับผม
ใช้ตัวช่วยไหมครับ
เฮ้ยเอาป่ะคิดให้ดีคิดให้ดี
ตอนนี้ยโสธรตัดสินใจนะฮะ
คิดให้ดี
เสมอเท่ากับชนะค่ะ
เอาละฮะ
โอ้โหจากแผนการที่จะใช้ตัวช่วยเปลี่ยนตัวเพื่อเอาคุณชาญยุทธออกไปเทรนเนอร์เอ็มเปลี่ยนมาเป็นเสมอถือว่าชนะแทนครับ น่าสนใจเลยทีเดียวว่าผลนี้จะออกมาเป็นแบบไหน
เสมอเท่ากับชนะค่ะ
เอาละฮะ
ใช้ตัวช่วยค่ะ
งัดตัวช่วยแรกออกมาแล้วนะครับเสมอเท่ากับชนะในฝั่งยโสธร
ถ้าออกผลเสมอ ยโสธรได้แต้มทันที ตอนนี้โอกาสชนะของยโสธรคือ 70% นะครับ
ใช่ครับ
คือมีหน้าชนะกับหน้าเสมอ เพราะฉะนั้นในตาแรกเนี่ยอย่าได้ออกเสมอเด็ดขาดนะครับ ปราจีนบุรีต้องชนะอย่างเดียว
ผู้แข่งขันเตรียม
หรือแพ้
ว่าตัวช่วยสำลิดผลหรือเปล่าในฝั่งยโสธร
เอาละฮะ เทรนเนอร์บัญชาการรบยโสธรเรียกใช้ตัวช่วยแรก
รอสัญญาณ ไป
โอ้โห คุณผู้ชมครับ คุณชาญยุทธแห่งทีมปราจีนบุรี โดนจ่าเอกสุทธิชัยสอยร่วงไปแล้วครับ โอ้โหอุตส่าห์ใช้ตัวช่วยเสมอถือว่าชนะ แต่ด้านออกอาวุธชนะซะนี่ แบบนี้ยโสธรก็เลยต้องเสียตัวช่วยไปฟรี
เอาละฮะ เอาละฮะ เอาละ
โอ้โหถึงจะตัวช่วยจะไม่ได้ใช้ลิ้นของตัวช่วยแต่ก็คว้าหนึ่งแต้มมาได้นะครับ
แต่ก็ถือว่าตัวช่วยไม่สูญเปล่านะฮะ มันเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ชนะ เพิ่มความมั่นใจ และแผนการรบของยโสธรยอดเยี่ยมครับ คือตามมาเป็น4-5คะแนน
เหมือนที่ลุงเทพบอกเลยอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้
ใช่ไงสำคัญเรานำเขาแต้มเดียวเนี่ยไม่ได้มีความหมายนะ เอาละตอนนี้เกมเป็นของยโสธรครับ
เชิญนะส่งมาก่อนเลยครับ
เอาคุณนพรัตน์ค่ะ
พี่นพรัตน์
จิ้งจอก
หลังจากที่ จิ้งจอกแห่งวงการเป่ายิงฉุบหลบเลียแผลที่หาง ตอนนี้หางงอกมาใหม่แล้วครับผมเฮ้ยนะหางงอกใหม่ได้จิ้งจอกหรือจิ้งจอกวะเนี่ยเอาละฮะกลับมาคราวนี้คุณนพรัตน์มั่นใจนะ
มั่นใจครับ
กูชื่อนะ
แน่นอน
ปราจีนคุณจะว่ายังไงฮะ
ผมนี่นะฮะคนที่มีแรงประทะที่หนักหน่วงที่สุดครับ
โอ้โหเฉลิมศักดิ์มาฮะ ยโสธรจะเหยียบครึ่งทางและเสมอที่5-5 หรือว่าปราจีนจะหนีออกไปเป็น6-4 กรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ค่ะ
ใช้ไหมครับ
ไม่ใช้ครับผม
ไม่ใช้นะครับผู้แข่งขันเตรียม
ดูครับวันนี้จะเป็นการคืนฟอร์มของจิ้งจอกยโสธรหรือเปล่า
แต้มนี้เป็นแต้มที่สำคัญกับยโสธรมากครับถ้าคุณนพรัตน์สามารถปราบคุณเฉลิมศักดิ์ได้ก็จะมาเสมอกันที่5-5 งานนี้ถ้าทำได้ก็สนุกแล้วครับเกมเนี้ย
ไป
จิ้งจอกแห่งวงการเป่ายิงฉุบครับแม่แผลงลิ้นเรียบร้อยทำคะแนนให้กับทีมยโสธรตีเสมอขึ้นมาจนได้ว้าวเป็นการกลับมาที่แสนจะงดงามเลยจริงๆ
มาแล้วฮะ เขากลับมาอีกครั้งจิ้งจอกยโสธร
โอ้โหเอาละตอนนี้ ละสำละสายปลาจีนเกิดละสำละสายเล็กน้อยฮะ
ครับ
เล็กน้อยไม่กระทบกระเทือนเท่าไหร่ก็ยังเสมออยู่
ปลาจีนบุรีตอนนี้ฮะแตะครึ่งทางเช่นกันและเสมอกันที่5-5
ครับ
คะแนน
เย้
ไม่ธรรมดาเว้ย ใช้ได้
เกมกลับมาสูสีกันอีกครั้งหนึ่ง
ยโสธรไม่ทิ้งลายไล่ตามตีเสมอทีมปราจีนบุรีขึ้นมาจนได้หลังจากปล่อยให้โกยคะแนนอยู่ฝ่ายเดียวไปถึง4แต้มด้วยกันก็จัดการส่งมือดีมาเก็บ2คะแนนรวดกลับมาเสมอกันที่5-5 เกมกลับมาดูเดือดอีกครั้งใครจะเป็นผู้ชิงตั๋วเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายไปต้องติดตามกันในเป่ายิงฉุบแห่งชาติรอบ16ทีมสุดท้ายรอบ16ทีมสุดท้ายท่องไว้
ลองมาดูครับแต้มที่6จะเป็นของทีมไหน
ครับ
ตอนนี้ศักดิ์และสิทธิ์พอๆกันเลยนะ
ถูกต้อง
ตัวช่วยของปลาจีนยังอยู่ครบนะฮะเหลืออีก4แต้มใช้ไม่ได้แล้วนะฮะอาวุธหนักงัดกันออกมากรรมการโอ้โหเอาละฮะ
จะเป็นการรังแกกันหรือเปล่า
อันนั้นแน่ เดี๋ยวนะเผื่อพื้นที่ไว้ให้อายบ้าง
ไม่ต้องกลัว
ของแบบนี้มันไม่แน่ไม่นอน
ไม่ต้องกลัวเขาจะคิดว่าผู้ใหญ่รังแกเด็กหรอกเพราะเด็กคนนี้ตบกระบาลผู้ใหญ่มาหลายคนแล้ว
ชนะ